อย่าลวง อย่าลวง เออ เมืองพ่อ พ่อมาแสดงให้ลูกเล่นนี่แหละบัดนี้ พ่อเพิ่น เออ ห่วงแต่กล้องอยู่นั่นละ เร็ว
โอ้ย มันทันได้แล่นอยู่สายพานตกเหรอ
คลำ คลำ เบิ่งยากนำพ่อกับลูก โอ้ย ตกอีกแล้วลุง มันบ่ตรง มันบ่ตรงร่อง มันบ่แม่น มันบ่ตรงมาหน่อยเลยนี่ ตกอีก มันหย่อนตัวนี่ นั่น บอกบ่เชื่อ 83 งั้นเขาใส่แค่ 82 หมดเนาะ เป็นจังซี่วะ ตกอีก จังซี่เรารถขอมา นั่น
สายพานมันคนละเส้น
นี่แม่เบียร์ มึงเบิ่งร่องนี่เด้อ ร่องนี่มันตรงนี่เด้ เห็นบ่น่ะ มันบ่ตรง เฮ้ย นิ้วหลุดคือป้าป๋าเด้อน่ะ บ่ตรง ตก กระเบื้องโลด
ถอยรถขึ้นมาอีก
ขาย ขายครับ ขาย ขาย ขาย
อ้วนนะ
มัดเอานั่นตัวน่ะ ไม่ได้เชื่อมนะ เบิ่งบักเอออนมันใส่สมองครับ มันใส่สมอง มันขนาดมันแท้ๆ มัน กะนี่ครับ มีแต่มันป๋าเหลาทั้งหมดเลย พุ้น พุ้น สุดโต่ง สุดโต่ง แล้วก็มานี่อีก นี่ก็แม่นครับ เพิ่นน่ะเพิ่นสิจ่งไว้เบิ่ง กินออกบ่แห้งเหรอ ต้นมันกำลังงามนะครับ เสียดาย ให้ปู่ดำ ปู่ดำลาบ่มื้อนี้ ขยะมันกินไง
โอ้ย นี่มันลุยๆ เลยเนี่ย ยอดไอ้พวกแว้นเนี่ย
เออ มันจะกิน มันจะกิน
พอ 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 ล้อมันซ้ำกันหมดแล้วล่ะ โอ้ เล็บเด้ เล็บเด้ เล็บใหม่กับเล็บเก่า
มันมีเล็บสูงเล็บต่ำเนาะ เบิดบ่เบิด
สำคัญอยู่แต่ว่าเล็บมันน่ะ เล็บมันคือมันมาหลายกอง
ลุ่มครับ ลุ่ม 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 แน่ ไผขับรถไถมา ฮะ
ย่างมา
ย่างมา รถไถคือบ่ขับมา พ่อใหญ่เราบ่ค่อยได้ยินครับ วันนี้ก็เอาคิตตี้มาซอยเขาครับ เอ้ย งานพี่ชายครับ พี่ชายได้เฮ็ดนี่ยากเบิดบ้านครับ มัน 2 ไร่ครับ ขับรถพ่วงมาแต่หนองบัวลำภูครับ มาถอนมัน 2 ไร่ ยากครับ เดี๋ยวพ้อกับป๋าเหลา